สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านตอเจริญการยางค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตสินค้าและรีวิวหน้าร้านนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเป็นยางเบอร์อะไรนะคะล้อรุ่นไหนสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่นี่สาขาหนึ่งจังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่ร้านนะคะ มีต่อเจริญการยางมีสองสาขาสาขาสองอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะ เราอยู่กันที่สาขาหนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนนะคะ จะมาแนะนำนำเสนอเป็นทางเลือกให้กับพี่ๆแล้วกันเนาะนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้กระบะ Prerunner นะคะโตโยต้า Prerunner รีโววีโก้นะคะตัวสูงหรือ Fortuner ที่ ใส่ขอบ สิบเจ็ด อยู่นะคะ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะเป็นยางเบอร์เบอร์ ตลาดที่ลูกค้ากลุ่มคนใช้งานกระบะขอบ สิบเจ็ด หรือจะเป็น เอส ยู วี นะคะ ใช้เยอะมาก สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ ทีนี้มีทั้งยางใหม่แล้วก็ยางป้ายแดงเป็นทางเลือกเนาะนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ และที่กำลังเปลี่ยน ยางทางเลือกคือยางอะไร ยางป้ายแดง ยางป้ายแดง ป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะนะคะ ที่ติดมากับรถทีนี้ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด ยางใหม่ Bridgestone นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ยางใหม่เลยนะคะ ส่งตรงจากบริษัทเลยนะคะป้ายสติกเกอร์ติดนะทีนี้ยางป้ายแดง ทีนี้หลายทีแล้วเกิน <laughs> นะคะ สองห้าห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ดแบบเป็นยางทางเลือกนะติดมากับล้อฟอร์ดฟอร์ดรุ่นไหนนี่ค่ะ อันนี้คือน้องเขาแกะยางไปแล้ว แกะยางไปแล้วนะคะ ติดมากับฟอร์ดรุ่นนี้ยางสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าขานะคะ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด ยางใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ประหยัดไปเลย สองพัน แล้วสภาพยางเป็นยังไงบ้างนะคะ สภาพยางเนี่ยคือไม่ต่างจากยางใหม่พี่ๆขานะ สภาพยางไม่ต่างจากยางใหม่ที่ต่างก็คือราคา ลูกค้าประหยัดไม่มากก็น้อยค่ะ รอเปลี่ยนทั้งสามคันเลยนะคะ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด ใส่ยาง สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ทั้งหมดทั้งสามคันเลยค่ะนะคะ คันนี้มาจากสมุทรสาครลูกค้าน่ารักมากๆเลยนะคะ พาคุณพ่อมาเปลี่ยนยางนะคะ ยินดีให้บริการค่ะเดือนนี้เดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีนะคะ น้องเปิดร้านทุกวันนะคะ ปกติหยุดวันพุธ ตอนนี้เดือนนี้เปิดทุกวันแล้วนะคะ สัปดาห์เป็นไงบ้างยางใหม่นะคะ ยางใหม่สัปดาห์เป็นไงบ้างถือว่าอัปเดตกับสัปดาห์กันหน่อยนะคะ ลูกค้าคะชุดนี้สัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ยางเบอร์สองห้าห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ดค่ะใส่เทียบเท่าได้เลยต่างกันตรงไหนเป็นดูโร เอช ที หกแปดห้านะลูกค้าขานะคะเป็นดูโร เอช ที หกแปดห้า ต่างกันที่หน้ายางนะคะหน้ายางอาจจะแคบลงประมาณหนึ่งเซนนะคะสูงกว่านิดหน่อยนะคะดูรวมๆแล้วโอเคใส่เทียบเท่าได้นะคะอ่าเป็นทางเลือกเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะอันนี้ดอกยางลายยางนะคะน่าใช้ลูกค้าขาใช้ดีนะนะคะ Bridgestone อ่าแกะจากล้อฟอร์ดนะคะนี่ใส่แทนสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดได้เลยสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวให้ดูเมื่อกี้ลูกค้าอาจจะไม่ได้เห็นเส้นสีหน้ายางว่ามันใหม่ขนาดไหนมันมันเอ่อกิ้งมาลูกค้ากิ้งมานะคะ กิ้งมามันอาจจะเปิดฝุ่นนิดนึงให้ดูว่ามันใหม่มาก เช็ดให้ดูเลยค่ะ นี่เลย เพราะว่ามันมีในคลิปเนาะนะคะเวลาทำคลิปสั้นลูกค้าถามว่าเช็ดเช็ดเช็ดหน้ายางทำไมนะคะ เช็ดหน้ายางทำไมก็บอกว่าเช็ดให้พี่ๆได้เห็นนะคะว่ามันใหม่เส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบ ตามแบบฉบับล้อและยางป้ายแดงก็จะเป็นตัวการันตีนะคะว่ามันแดงจริงเนาะมีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้น นะคะเส้นสียังอยู่ครบ ยังมีสินค้าพร้อมให้บริการนะลูกค้าขาหรือพี่ๆอยากจะเปลี่ยนแม็กพร้อมยางนะคะมีรุ่นไหนที่ใส่ได้บ้างโอ้เยอะเลยลูกค้าขาใส่ล้อฟอร์จูนก็ได้นะคะใส่รีโวตรงรุ่นก็ได้เป็นล้อ Fortuner ก็ได้ล็อกโคก็มีนะคะราคาก็ up ไปตามเลเวลเนาะนะคะอย่างล้อโคนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ลูกค้าคะแม็กพร้อมยาง สามหมื่นแปดพัน ขอบยี่สิบของ Fortuner Legender ใส่ได้ไหมใส่ได้เลยพี่จ๋านะคะขอบยี่สิบอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะที่น้องแจ้งมาคือเอาของเก่าของเดิมมาหัก turn เป็นส่วนลดได้นะคะแต่ชุดไหนรุ่นไหนที่บอกว่าเป็นรวม turn ก็คือรวม turn นะคะแม็กเดิมขอให้ถึงรอบเปลี่ยนยางแม็กมาสภาพไหนรับได้หมดเลยหากพี่ๆยังคิดว่า ยางนะคะเพิ่งจะออกมายังใช้ได้อยู่แต่อยากได้จริงๆไม่ซีเรียสเรื่องอที่ว่า น้องจะ turn ให้เท่าไหร่มาหน้าร้านค่ะนะคะขอประเมินหน้างานเนาะนะคะ แล้วก็จะมี สองจุดแปด สองจุดแปด ขอบสิบแปดนะคะนี่จะเป็นล็อกกระบะขอบสิบแปดค่ะนะคะอ่า Leader ขอบสิบแปดมีนะคะล้อยาง X Series ขอบสิบหกยังไม่มาเลยลูกค้าค่ะเอ่อรุ่น สองพันยี่สิบสาม ก็หมดนะคะเอ่อไม่รู้ว่าจะมีของเข้าอีกไหมแล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ X Series เนี่ยคือ X Series จะเป็น ล้อที่มันปิดรุ่นนะคะปิดรุ่นเลยนะคะปิดรุ่นเลยก็คืออาจจะรอสักพักหนึ่งนะลูกค้าค่ะ ขนาด สองหกห้า หกสิบ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ อ่ะทีนี้พาไปพี่เขาไปดูก่อนเนาะนะคะพี่ๆถามเข้ามาได้เลยนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวพาไปชม แวะยางใหม่สักนิดสักหน่อยก่อนนะคะ สักเล็กสักน้อย <laughs> ยางใหม่ Bridgestone สองหกห้า หกห้าสิบเจ็ดค่ะนะคะนี่เลยเป็นยางใหม่นะคะยางใหม่คือที่เน้นย้ำเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วที่ร้านนะไม่ได้ขายยางใหม่เป็นหลักลูกค้าขาขายยางป้ายแดงยางถอดศูนย์เป็นหลักนะคะเวลานั้นก็คือต้องพิมพ์กำกับต้องย้ำลูกค้าว่ายางใหม่ยางใหม่คือยางที่มีสติกเกอร์ติดส่งตรงจากบริษัทแบบนี้นะคะ สัปดาห์สี่สิบสองเห็นไหมคะสัปดาห์ใกล้เคียงกันกับยางป้ายแดงเลยนะคะสองหกห้า หกสิบเจ็ด สี่เส้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทยางใหม่นะ อ่ะสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบ อาร์ สิบหก อ่ะ กระบะวีโก้ใช่ไหมคะขอบสิบหกเนาะทีนี้น้องต้องแจ้งก่อนว่ายางเบอร์นี้จะไม่มีติดรถป้ายแดงรุ่นใหม่มาแล้วนะคะเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโฉมใหม่หมดแล้วเริ่มต้นที่ขอบสิบเจ็ดกันหมดเลยจะมี ยางที่สามารถใส่ใกล้เคียงเทียบเท่าได้ก็คือสองห้าห้านี่เลยลูกค้าขาสองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะคะ ต่างกันที่หน้ายางความกว้างของหน้ายางนอกนั้นเหมือนกันหมดนะคะ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดห้าใส่แทนสองหกห้าได้เลยใส่แทนสองสี่ห้าได้เลยนะคะเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก กระบะอีซูไฮแลนเดอร์ตัวสูงขอบสิบหกทุกรุ่นเลยนะคะมิวเซเว่นมิวเอ็กนะคะสองสี่ห้าแล้วก็กระบะ วีโก้รีโวตัวสูงขอบสิบหกนะลูกค้าขานะคะหรือเป็นฟอร์จูนที่ใช้ยางสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก อยู่เบอร์นี้เทียบเท่าได้เลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าขาสี่เส้นยางสี่เส้นยางใหม่ยางสวยแดงร้อยค่ะสัปดาห์ชุดนี้สี่สิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสามมีให้พี่ๆเลือกหลายชุดเลยนะคะรวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยนะคะยางใหม่ขนาดไหนให้พี่ดูก่อนนะใหม่แบบนี้เลยเส้นสีตุ่มและยางอยู่ครบอยู่ชัดแบบนี้เลยนะคะมีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้น Bridgestone สี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลูกค้านะคะลูกค้าไปเปลี่ยนยางสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก สองสี่ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหกยางใหม่เบิกศูนย์เนาะน่าจะ สองหมื่น ขึ้นนะคะ สองหมื่น up แน่นอนนะคะลองเช็คได้เลยนะคะลองเทียบได้นะคะน้องก็แจ้งราคาตลอดนะคะเป็นที่ตั้งให้นะคะเอาไปเทียบเอาถ้าประหยัดนะคะประหยัดมันคุ้มค่าคุ้มราคาค่อยมาเนาะนะคะอันนี้คือลูกค้ามีสิทธิ์เลือกเลือกได้เลยนะคะอันไหนที่มันจะคุ้มค่าอันไหนที่มันจะ save เรานะคะพี่ๆเลือกได้เลยไม่จำเป็นต้องมาที่ร้านน้องนะคะนี่คือมาแนะนำเฉยๆว่ามันมีแบบนี้ร้านใกล้บ้านพี่ๆสามารถไปอุดหนุนได้เลยนะคะเวลามีปัญหาอะไรเขาก็จะ service นะคะลูกค้าได้ดีนะคะไปถามได้เลยว่ามียางแบบนี้ไหมอะไรแบบนี้นะราคาต่างกัน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะถ้ามันอยู่อยู่ไกลจากอของร้านน้องเนี่ยมากๆลูกค้าอุดหนุนเลยเนาะไม่ต้องเสียค่าจะส่งนะคะไม่ต้องเสียไปค่าติดตั้งอีก อันนี้แนะนำนะคะพี่ๆแวะร้านใกล้บ้านก่อนนะคะอ่าแล้วตัวไหนอีกลูกค้าอยากดูตัวไหนอีกคะ Mu X Ultimate Two Tone มันมีลูกค้าแต่ว่า ล้อเนี่ยคือ มันมีตำหนิจากการขนส่งนะคะก็เลยไม่ขายมีชุดเดียวนะคะมันไม่น่าใช้ลูกค้านะคะเอาแฟนทอมไปนะคะเอาแฟนทอมไปชอบไหมแบบนี้หรือว่ารอชุดใหม่ให้มีของเข้าก่อนนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน รวมเทิร์นแม็กเดิมนะลูกค้าขาปกติแต่อันนี้คือไม่ขายนะคะไม่ขายเพราะว่ามันมีตำหนิจากการขนส่งมานะคะตอนของลงนะไม่ได้เช็คลูกค้าขาทีนี้เฉพาะยางสองหกห้า หก สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ Bridgestone สี่เส้นลูกค้าใช้ขอบยี่สิบอยู่อยากจะได้ยางสเปคสูงๆคุณภาพดีๆสี่เส้น สองหมื่นห้าพัน ค่ะแกะจากล้อ MU-X ให้เลยนะคะแกะจากล้อ MU-X ให้เลยจะเอาจากตัวไหนเลือกได้เลย แฟนทอมอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน รวมเทิร์นแม็กเดิม สามหมื่นหนึ่งพัน นะคะประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นสองพัน เอาเดี๋ยวลูกค้า จำราคาไม่ได้อีกแล้วนะคะโอ้นะคะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าไม่ turn อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะคะโดยประมาณเนาะถึงรอบเปลี่ยนยางค่ะถ้ายางยังแบบใช้ได้อยู่เพิ่งออกรถใหม่ป้ายแดงมาวิ่งร้อยสองร้อยโลก็เอาเข้ามาดูหน้าร้านได้ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะออกรถใหม่ป้ายแดงอยากจะได้ล้อรุ่นท็อป แนะนำเลย อย่าเพิ่งไปวิ่งเยอะใช้เยอะนะคะหาร้านใกล้ๆบ้านนะคะลูกค้าจะได้โดนตัดน้อยนะขับเคลื่อนย้ายให้น้อยเนาะเส้นสีหน้ายางจะได้ไม่หายราคาก็จะได้เอ่อเป็นที่น่าพอใจกับลูกค้าเองเป็นผลประโยชน์กับพี่นะคะโอเค สิบแปดก็สวยนะลูกค้าคะสิบแปดคุณพี่สุธีนะคะสิบแปดก็สวยนะสิบแปดจะเป็นล้อ X Series X Series ตอนนี้น้องมีชุดเดียวนะคะ X Series ตอนนี้มีชุดเดียวลูกค้าขาเป็นรุ่นสองพันยี่สิบสามใครจะเป็นเจ้าของรอเนื้อคู่อยู่ค่ะ สองหมื่นเก้าพัน รวมเทิร์นแม็กเดิมนะคะ สองหมื่นเก้าพัน รวมเทิร์นแม็กเดิมถ้าของพี่เป็นล้อแต่งล่ะนะคะพี่ใส่เลนโซ่มานะคะพี่ใส่เลนโซ่มา สี่หมื่น กว่านะคะอ่า ได้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่ซื้อมาแพงโอเคนะคะพี่มาดูเลยนะคะหน้าร้านหน้าร้านได้เลยนะคะประเมินได้เลยถ้ามันเกิดเป็นราคา turn พวกแม็กแต่งแม็กอะไรเนาะไม่น้องไม่ทราบจริงๆนะคะต้องมาดูประเมินนะคะเห็นของหน้างานหน้าร้านแต่ของที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้การันตีได้เลยนะคะถ้ามีตำหนิไม่ขายลูกค้าชุดไหนเจอตำหนินะคะเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีถ้ามีของหลายชุดนะคะแจ้งลูกค้าก่อนลูกค้าก็ตรวจสอบนี่คือตั้งเป็นแถวให้พี่ๆได้เลือกเลยนะคะให้พี่ๆได้เลือกเลยนะคะแม็กฟอร์ดขอบยี่สิบถ้าส่งต่างจังหวัดรุ่นไหนลูกค้าฟอร์ดอยู่ตรงนู้นนะคะพี่เห็นไหมพี่เห็นไหมคะลูกค้าเห็นไหมเอ่ย อ่า เดินมาซะแล้วด้วยนะคะเพิ่งจะเห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ ชึบชึบ ถ้าอ่านใครไม่ครบต้องขออภัยด้วยนะลูกค้าค่ะนะคะแล้วก็เอ่อ สิบแปด อี สูสองพันยี่สิบสี่ สองหมื่นห้าพัน เท่ากันกับรุ่นสองพันยี่สิบสามค่ะรวมเทิร์นแม็กเดิมเหมือนกันลูกค้าขานะคะรวมเทิร์นเลยรวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยชุดนี้สัปดาห์ที่เท่าไหร่เนาะสี่สิบสี่ปีสองพันยี่สิบสามค่ะยางมาคู่ตัว Bridgestone นะคะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดยางสเปคเดียวกันเลยทุกรุ่นนะ อี สูค่ะ ให้ดูยางยางใหม่มากนะนี่จะเป็นล้อ ตัวท็อป สองพันยี่สิบสี่ขอบสิบแปด สองหมื่นเก้าพัน ค่ะราคาเท่ากับ X Series นะคะรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ไม่ต้อง milling แล้วพี่จ๋านะคะไม่ต้อง milling แล้วเปลี่ยนแค่ฝาดุมจาระบีนะคะติดตั้งได้เลยนะคะติดตั้งได้เลยแถมให้ฟรีในชุดล้อนะคะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มซื้อแยก มีคนจองแล้วค่ะนะมีคนจองแล้ว ลูกค้าไม่สะดวกมานะคะยังทำงานยังไม่มีวันหยุดยังไม่ว่างนะคะเลิกงานก็ห้าโมง กลัวมาไม่ทันเพราะว่าร้านปิดห้าโมงนะคะจองไว้ก่อนนะคะโอนจำโอนจำโอนมัดจำสักห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน บาทลูกค้าค่ะน้องเก็บของมาให้ทันทีในระยะเวลาไม่เกินสิบห้าวันนะคะสิบห้าวันเนาะอ่า V-Cross V-Cross สองพันยี่สิบสี่ตัวนี้ใส่รุ่น ต่ำกว่าปี สองพันยี่สิบ ไม่ได้ลูกค้าค่ะนะคะเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้แบบจริงๆจังๆอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันนูนนะคะมันทำต่างออกไปจากล้อสิบแปด นะคะเมื่อก่อนล้อในลายเดียวกันต่างกันแค่สีเท่านั้นเนาะนะคะอันนี้ปีนี้ทำมาแปลกนะทำแตกต่างออกไปเลยนะคะใส่ไม่ได้ใส่ได้แต่เฉพาะรุ่นที่เปลี่ยนเป็นเจนใหม่เท่านั้นลูกค้าค่ะนะคะนี่กำลังกำลังเปลี่ยนสองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด หมื่นห้าค่ะและคันนี้จะเป็นรีโววีโก้ตัวเตี้ยนะคะขอบสิบหกนี่ เอา แม็ก จี อาร์ นะคะ จี อาร์ Sport นี่บวกกับยางสอง สองห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด จัดโปรนะคะรวม turn แม็กเดิม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแม็กเดิมเป็นยังไงไปดูซิลูกค้าไปดูกันนะไปดูกันแม็กเดิมเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่เลยนะคะล้อเดิมของลูกค้าจะเป็นแบบนี้คือนี่คือแม็กเดิมนะคะแม็กเดิมขอให้ถึงรอบเป็นยางนะคะแม็กมาสภาพไหนได้หมดเนาะนะคะมันก็จะมีตำหนิอะไรต่อ ตามการใช้งานนะคะไม่ต้องไม่ซีเรียสลูกค้าค่ะเอามาได้เลยค่ะ ของเดิมสิบหก เปลี่ยนเป็นขอบสิบเจ็ดจะติดไหมนะคะเลี้ยวได้สุดไหมไม่ลูกค้าค่ะล้อมันจะล้นจะลื่นไหมอันนี้คือพี่กังวลมากนะคะเพราะว่ามันเป็นขอบสิบเจ็ดอันนี้คำถามยอดฮิตที่ลูกค้าถามมาล้อเดิมๆออฟเซ็ตศูนย์สเปคเดิมๆนะพี่นะนะคะล้อจะไม่ล้นไม่ยื่นนะคะต่อให้มันใส่ขอบยี่สิบอ่าล้อไม่ล้นไม่ยื่นออกมาจากซุ้มล้อแน่นอนลูกค้านะคะอ่าไม่ล้นไม่ยื่นแต่ถ้าเกิดตัว Z Edition ใส่แล้วมันจะหุบนิดนึงนะพี่นะถ้าเป็นตัวธรรมดาทั่วไปใส่ได้เลยนะคะล้อเสมอซุ้มสวยงามสมส่วนค่ะเนื่องจากว่า Z ทำไมมันหุบอ่ะน้องนะคะทำไมมันหุบอ่ะตัว Z เพราะว่าตัว Z นะคะ body มันโปร่งมันเป็น body ของตัวสูงเขาทำมาเพื่อเอาใจวัยรุ่นใส่แม็กแต่งนะคะล้อซุ้มล้อโป่งล้อจะได้ไม่ล้นไม่ยื่นออกมาจากซุ้มล้อนั่นเองนะคะเวลาใส่ล้อเดิมออฟเซ็ตศูนย์นะล้อจะหุบนิดนึงนะใครที่ใช้ Z Edition นะทราบดีนะคะลูกค้าจะถามว่าจะแก้ปัญหายังไงใส่แรปเตอร์ได้ไหม ไม่ต้องใส่หรอกลูกค้านะคะใส่แบบนั้นแหละหุบนิดเดียวนะคะถ้าเน้นใช้งานอย่าไปซีเรียสเนาะ พูดกับใครนะคะ <laughs> พี่ถามว่าพูดกับใครพูดให้ใครฟังเขาพูดคนเดียวนะคะพูดไปเรื่อยลูกค้าขานะคะพี่พี่พิมพ์มาได้เลยนะคะยางเบอร์อะไร อ่านี่กำลังติดตั้ง โอเคนะคะนี่รอเปลี่ยนยาง สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ร้านเปิดนะคะทุกวันเลยเดือนนี้ฝากพี่ๆด้วยนะคะขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะขอบพระคุณนะคะ